อิเล็กทรอนิกส์เอ็กซ์ตรีมภูมิใจเสนอสามก๊ก ข้ายอมทรยศคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้ใครทรยศข้า เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต คิดทำการใหญ่อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย
ไม่มีใครสามารถแย่งชิงอำนาจของข้าได้
เทพอสูรสงครามอย่างข้าไม่เคยแพ้ใคร
ณ วุยก๊ก
ข้าอยากจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ และข้าจะกำจัดเสี้ยนหนามทุกตัวที่มันคอยขวางทางข้า
เสี้ยนหนามของท่านนั้น รวมถึงท่านเล่าปี่ด้วยหรือไม่ขอรับ
ใช่แล้ว
แต่ทางทัพของท่านเล่าปี่นั้น เป็นพันธมิตรกับท่านอ้วนเสี้ยวที่มีกองกำลังทหารมากมาย เราจะยกทัพไปตีคงน่าจะยากเป็นแน่แท้
ฮะ อ้วนเสี้ยวน่ะเหรอ มีแต่กำลังไม่มีสมอง สู้เราไม่ได้หรอก เราอะมีครบกว่ามันเยอะ
ถ้าเช่นนั้นข้าคิดว่า สุดแล้วแต่ที่ท่านจะปรารถนาเลยครับ
ดี งั้นเจ้าจงเร่งจัดทัพ แล้วเราจะไปตีเล่าปี่ในเร็วๆนี้กัน
ณ จ๊กก๊ก
ท่านเล่าปี่ท่านเล่าปี่แย่แล้ว
มีอะไรหรือ
เล่าปี่ได้ใช้เวลาคิดอยู่นาน แต่ก็นึกออกได้ว่าตัวเองมีพันธมิตรเป็นอ้วนเสี้ยว เลยเขียนจดหมายหาทันที
เจ้าจงเอากระดาษแผ่นนี้ไปให้ท่านอ้วนเสี้ยวด้วยเถิด
ได้เลยครับ ท่านอ้วนเสี้ยวครับ มีจดหมายจากท่านเล่าปี่
เจ้าจงเอากระดาษแผ่นนี้ ตอบกลับไปให้เล่าปี่
ขออภัยด้วยเล่าปี่ แต่เราไม่สามารถเข้าร่วมรบกับท่านได้ เนื่องจากเรามีบุตรชายที่กำลังป่วยอยู่ ถ้าไปรบพร้อมกับท่านก็กลัวจะพาท่านแพ้ไปด้วย แต่ถ้าท่านต้องการที่พักพิงล่ะก็ โปรดบอกเราและเราจะดูแลท่านอย่างดี
ท่านพี่ท่านพี่ข้ากลับมาแล้ว
ก็กลับมาหรือเวรต้องเป็นไงบ้าง
ชนะแล้วครับท่านพี่ ข้าเห็นท่านดูเครียดๆท่านเป็นอะไรหรือ
ตอนนี้โจโฉมันกำลังยกทัพมาตีเมืองเรานะสิ
ถ้าเช่นนั้นเรายกทัพไปตีมันก่อนที่มันจะตั้งทัพเสร็จได้หรือไม่ขอรับ
เออเจ้ามีความคิดดีมากได้เลย ไปจัดทัพยกตีมาเลย
เช่นนั้นครับขอรับ
วันนี้เราจะไปตีทัพโจโฉให้แตกทหารทุกนายจงเข้มแข็งและตีทัพมันให้แตกพ่ายให้ได้
ทัพของเล่าปี่มาแล้วสินะ ทหารทุกนายบุก
พอรบได้ไม่นาน ผลก็แสดงแล้ว ทัพเล่าปี่แตกพ่ายไปคนละทิศคนละทาง
ตายแล้วทหารเราแตกพ่ายกันหมดแล้ว จะอยู่ทำไมวะไป
ทหารทุกนาย วันนี้เราชนะทัพเล่าปี่แล้วเราจะยกทัพกลับเมืองไปจัดงานฉลองสุกี้หม้อรวมกันดีกว่า ไป
โอ้ผมแย่ผมแย่
โอ้เพื่อน
ทัพผมแตกพ่ายไปแล้ว
โอ้เพื่อน นายเป็น เสียใจด้วยเพื่อน เราจะทำนุบำรุงนายอย่างดี นั่งก่อนเพื่อน
ข้าขอบใจท่านมากเลยนะท่านอ้วนเสี้ยว
ไม่เป็นไรเล่าปี ยังไงเราก็คือมิตรสหายกันอยู่แล้ว
ข้าสัญญาว่าข้าจะช่วยท่านตีทัพโจโฉให้แตกพ่ายให้ได้
ได้เลยเล่าปี ไหนๆเจ้าก็สาบานแล้ว เรามาดื่มน้ำสบถนี่กันเถอะ แด่สัญญา
ณ วุยก๊ก
ครานี้ เราชนะศึกกับเล่าปี่มาได้ แต่ข้าอยากได้ทหารเอกของกวนอู ที่มีทั้งความสามารถ ความฉลาด ความแข็งแรง เสี่ยวเหลียว เจ้าจงไปหาวิธี ให้กวนอูมาเป็นข้าราชบริพารข้าให้ได้ ไป
ณ เมืองแห้ฝือ แม่ทัพของโจโฉได้ใช้กลอุบายให้ทหารไปด่าทอกวนอูที่หน้าประตูเมือง
โอ้คนกระจอกอะน้องทำอะไรได้ปะ โอ้คนกระจอกอะ กระจอกอะไรขนาดนี้ มาดิมาดิ
ในขณะที่กวนอูไปไล่ต้อนทหาร มีทหารบางส่วน ที่มาจุดไฟเผาเมือง เมื่อกวนอูทราบดังนั้น จึงลังเลที่จะขึ้นเขาไปตีศัตรูหรือว่าจะลงมาช่วยชาวบ้านดับไฟ แต่ทันใดนั้น เตียวเลี้ยวก็มาเพื่อเจรจา
ราชโองการจากท่านโจโฉ ท่านกวนอู มีราชโองการจากท่านโจโฉผู้ยิ่งใหญ่ โดยขอให้ท่านมาอยู่ภายใต้การดูแลของท่านโจโฉแต่โดยดี
ข้าจะได้อะไรบ้าง
แน่นอน ถ้าหากท่านขัดขืนจะเกิดโทษสามอย่าง พี่ชายทั้งสองของท่านจะตาย สอง ท่านจะไม่สามารถดูแลพี่สะใภ้ของท่านได้ สาม ความรู้อันมีค่าของท่านจะตายไปพร้อมกับท่าน แต่ถ้าท่านตอบรับ ก็จะได้ประโยชน์สามอย่าง พี่ชายทั้งสองของท่านจะรอด ท่านสามารถดูแลพี่สะใภ้ท่านได้ และท่านจะได้ใช้ความรู้ของท่านให้เกิดประโยชน์
ข้ามีเงื่อนไขว่า หนึ่ง ข้าต้องเป็นของพระเจ้าเหี้ยนเต้ สอง ข้าขอดูแลพี่สะใภ้ สาม หากข้ารู้ว่าพี่เล่าปี่ยังอยู่ ข้าจะไปหา
อะไรนะ แค่ข้อหนึ่งกับสองยังพอว่า แต่กับสามนี่มันชักจะมากเกินไปแล้ว
ใจเย็นก่อนท่าน ลองฟังนิทานที่ข้าจะเล่าให้ก่อนนะขอรับ
นิทานอีเยียง อีเยียง ทาสในเรือนเคยมีเจ้านายทะนุถนอมเป็นอย่างดี ต่อมาได้มีชายมาฆ่าเจ้านายของอีเยียง และรับเขาไปดูแลต่อ เจ้านายคนนี้ให้ทรัพย์สินเงินทอง ดูแลอีเยียงเป็นอย่างดี ทำให้อีเยียงเกิดความกตัญญูขึ้นมา แต่อนิจจาเจ้านายคนที่สองก็กลับถูกฆ่าตายไป อีเยียงแค้นมาก และไล่ลอบสังหารคนที่ฆ่าเจ้านายของตน แต่คนคนนั้นพอจับได้ก็ปล่อยอีเอียงไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเมื่อเขาหมดความรำคาญ เขาเลยถามกับอีเอียงว่า ข้าทำอะไรให้เจ้าอย่างนั้นหรือ ใยเจ้าจึงมาลอบสังหารข้าตลอด อีเอียงเลยได้ระบายความแค้นของตน แต่ชายคนนั้นก็ถามกับอีเอียงว่า การที่เขาปล่อยให้อีเอียงรอดยังไม่ถือเป็นบุญคุณกับเขาอีกหรอ อีเอียงฉุกคิดได้ และขอเสื้อจากชายคนนั้น พอได้เสื้อมา อีเอียงก็ฟันเสื้อจนขาดสะบั้น และสะบั้นคอตัวเองตายตาม
ขนาดเล่าปี่ที่เป็นผู้น้อย กวนอูยังกตัญญู ถ้าเป็นท่านกวนอูคงถวายทุกอย่างให้เลยขอรับ
ตามนั้นเลย
ตั้งแต่กวนอูย้ายมาอยู่กับโจโฉ โจโฉก็ให้อะไรกวนอูหลายอย่าง ให้อาหาร เสื้อผ้า หรือแม้แต่กระทั่งผู้หญิง
กวนอูวันนี้ข้ามีรางวัลให้เจ้า เป็นม้าเซ็กเธาที่ทั้งแข็งแรง กำยำ สามารถวิ่งได้วันละ1,000 ลี้ ข้าขอมอบให้เจ้า
ขอบคุณท่านมาก ท่านโจโฉ แค่นี้ข้าก็ไปหาพี่ชายข้าได้แล้ว
เมื่อโจโฉได้ยินดังนั้น เลยให้เตียวเลี้ยวไปลองใจกวนอู
ท่านกวนอู ทำไมท่านถึงยังคิดถึงเล่าปี่อยู่เล่า ทั้งๆที่ท่านโจโฉดูแลท่านอย่างดี มอบสิ่งของล้ำค่ามากมายให้แก่ท่าน
ก็จริงอยู่ที่ท่านโจโฉดูแลเราอย่างดี แต่เทียบกับท่านเล่าปี่ไม่ได้ แต่ก่อนที่เราจะไป เราขอตอบแทนพระคุณของท่านโจโฉเสียก่อน
เตียวเลี้ยวได้เอาความนั้นไปบอกกับโจโฉและซุนฮก
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ควรให้กวนอูไปออกรบไม่ใช่หรือ ไม่งั้นเขาคงตายจากไปเร็วซะก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะมะนะอะ นออนอะ นออะ นะอะอะอัง อะนะอะอะอัง อุมิอุมะ อุมิอุมะ มาหิสุตัง มาหิสุตัง สุนะพุทธัง สุนะพุทธัง อสุนะอะ อสุนะอะ นะมะพะทะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ จะพะกะสะ นกนกะ นกนกะ เอหิจิตัง เอหิจิตัง มนุสสานัง มนุสสานัง อิยังมะมะ อิยังมะมะ สาธุ